สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็มีเพลงมาฝากนะครับ จดหมายถึงเจ้านายนะครับ ผมร้องไม่ได้เต็มเสียงเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีบ้านติดๆกันนะครับ เดี๋ยวก็จะหาผมบ้าเอานะครับผม ทุกวันนี้เขาก็หาผมบ้าพออยู่แล้วนะ ลองฟังดูแล้วกันนะครับผม จดหมายถึงเจ้านาย เครียดจริงโว้ย ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป เงินก็ไม่มีใช้ งานก็ไม่มีทำ หนี้สินแถมยังโหมกระหน่ำ เพราะไอ้โรคระยำทำให้เป็นแบบนี้ บอกตรงๆว่าเงินของรัฐที่ช่วยมา มันก็มีคุณค่า แต่ไม่พอยาใช้ ลูกหลานและหนี้สินอีกมากมาย มันจะพอได้ไง เจ้านายก็ลองคิดดู ฝากทุกคนแชร์เพลงนี้ถึงท่านนายก ขอใช้เพลงเพลงนี้นั้นแทนจดหมาย ว่าประชาชนกำลังจะอดตาย วอนเจ้านายช่วยช่วยให้มีงานทำ หากเจ้านายได้ฟังก็เพลงนี้ ให้ช่วยกันเร่งรีบแก้ไข อย่าชักช้ารีบจัดการอย่างเร็วไว ฟื้นเศรษฐกิจของไทยให้กลับมา จะให้ผมทำยังไง มีแต่รายจ่ายประดังเข้ามา ลูกหลานตายายปู่ย่าบิดามารดาได้ค่าน้ำค่าไฟ ค่ารถแล้วก็ค่าเช่าบ้านต้องส่งธนาคารประจำที่กู้ไว้ หลายคนก็ตกงานทั้งเมือง หางานฝืดเคืองแทบจะเหยียบกันตาย พวกผมไม่มีถุงเงินถังไว้กินนอนนั่งเหมือนกับพวกเจ้านาย ฉีดวัคซีนมาป้องกันโควิดไม่เป็นอย่างที่คิด มันป้องกันไม่ได้ ฉีดไม่ฉีดมันก็ติดอยู่ดี ในเมื่อเป็นอย่างนี้จะต้องทำยังไง พวกผมนั้นอยากทำงานไม่อยากอยู่บ้าน รอวันเพื่ออดตาย ฝากทุกคนแชร์เพลงนี้ถึงท่านนายก ขอใช้เพลงเพลงนี้นั้นแทนจดหมาย ว่าประชาชนกำลังจะอดตาย วอนเจ้านายช่วยช่วยให้มีงานทำ หากเจ้านายได้ฟังก็เพลงนี้ ให้ช่วยกันรีบเร่งแก้ไข อย่าชักช้ารีบจัดการอย่างเร็วไว ฟื้นเศรษฐกิจของไทยให้กลับมา ฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยให้กลับมา ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยให้กลับมา ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ฝากช่วยแชร์กันด้วยแล้วกันครับผม เพลงนี้ผมเขียนให้ทุกๆคนที่ว่างงานกันทุกคนนะครับ ที่เคร่งเครียดกันอยู่นะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ฟังจนจบเพลง สวัสดีครับผม บ๊ายบาย